สวัสดีครับ กินข้าวนำกันครับ กับทอดไข่ แกงจืดหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น น้ำพริกกะปิ ผักก็มีแตงกวาบักเขือ หน่อไม้ลวก กับบรรยากาศร้อนๆอากาศร้อนๆข้าวก็ร้อน
ข้าวก็ร้อน
ข้าวร้อนเป่าใส่พัดลม เขือแก่เขือซื้ออยู่รถว่างั้นรถพุ่มพวงแล่นมาแป๊ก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 มีบักเขือบ่พ่อใหญ่ เลาว่ามีอยู่ก็เลยซื้อมากินกับน้ำพริกกะปิครับนี่ครับแซ่บๆกันนะครับผม